ขอแนะนำสเต็กร้านอร่อยทุ่งพญาฟาร์ม พิกัดตลาดแสงอารีมาร์เก็ตลำลูกกาคลองห้านะครับ จำหน่ายเนื้อไทยวากิวคุณภาพสูงราคาย่อมเยาทั้งปลีกและส่ง พร้อมทั้งบริการอาหารเครื่องดื่มครบครัน ผมลองมาทานเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ บอกว่ารสชาตินี่สุดจริงๆ ขอแนะนำ เอฟ ซี รายการ โอ๊ค วี พี นะครับว่าท่านต้องลองมาชิมสเต็กร้านนี้ให้ได้สักครั้งในชีวิตนะครับอ๋อและถ้าบอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วี พี มีส่วนลดเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมแวะไปทานกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผม โอ๊ค วี พี เปิดอีกรายการหนึ่งนะครับ ชื่อรายการว่าฉาวโฉด วี ไอ พี เป็นรายการซิทคอมตลก comedy แล้วก็มีถามตอบปัญหาชีวิต ถามตอบปัญหาหัวใจปัญหาเรื่องบนเตียง แล้วก็แรงบันดาลใจ mindset ต่างๆ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับรายการฉาวโฉด วี ไอ พี โดยมีผมและน้องน้ำฝนเป็นผู้ดำเนินรายการ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามจากลิงก์ที่ใต้คลิปและก็ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เออ อ๋อกินหัวป่าโบราณว่าเป็นคนฉลาดเออ เขาว่าโง่อะสิ เขาหลอกเรา เขาหลอกเรามา อันนี้ถามข้าวหลามประจำตัวผมเนี่ยข้าวหลามประจำตัวผมที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ก็จะมี เอ็ม สิบหก กับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับแล้วก็ข้าวหลามสั้น แล้วก็ลูกแตกนะครับอันนั้นน่ะใช้ในการทำหน้าที่มานะฮะแล้วก็ลูกซองห้านัด โอลูกซองห้านัดตำนานเลยคือ Browning Auto Five แต่ผมตัดสั้นเลย ตัดสั้นเลย นะครับ ตัดสั้นเลย ปลาหลดนี่ เด็กๆนี่ผมไปหาปลาหลดนะ มันจะมีตะขอ ตะขอ เป็นเหล็กลงมาแล้วก็โค้งอย่างนี้แล้วก็มีปลายลงมาหน่อยอย่างเงี้ย ตรงนั้นจะมีร่อง ไอ้ร่องเนี่ยสำหรับจิ้มพื้นดินและกรีดซ้ายกรีดขวาพอเจอปลาหลดมันจะติดตึกมันจะหนีบอยู่ ปลาหลดนะฮะปลาหลดจะอยู่ในโคลนครับ จะอยู่ในโคลนฮะเราจะหาปลากันเก่งครับ กรีดกรีดอย่างเงี้ยกรีดซ้ายกรีดขวากรีดซ้ายกรีดขวาจะเดินไปก็กรีดซ้ายกรีดขวานะครับท่านไม่ต้องมากลัวตำหัวแม่ตีนนะครับเพราะว่ามันไม่คม แต่มันจะมี ง่ามหน่อยเป็นง่ามอย่างเงี้ยเป็นง่ามอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยอันนี้ตั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็กรีดมาแล้วก็เป็นท้อง ฟึกได้ปลาหลดมา ปลาไหลเข้าไปดึงครับตามหัวคันนาตามชายบึงอย่างเงี้ย มีตะขอ เป็นไม้ลวกครับแล้วก็เอาไอ้ ไอ้ซี่รถจักรยานมางอ แย่เข้าไปในรูมัดเอ็นให้แน่นนะแย่ไปในรูแล้วดึงปลาไหลนะครับดึงปลาไหลปลาหลดปลาไหล เผาบ้านกรมป่าไม้แล้วขโมยปืนยังไม่เห็นข่าวเลยนะเผาบ้านป่าไม้ที่ไหนแล้วขโมยปืนไม่รู้ ข่าวที่ไหนไม่รู้ฮะคุณ คุณเจสี่ข่าวเมื่อไหร่ไม่รู้มายังยังไม่เห็นข่าวจริงๆนะฮะ ภาคใต้ที่ภาคใต้ใช่ไหมฮะ คือภาคใต้เนี่ย จุดที่จะโจมตีง่ายที่สุดคือ เจ้าหน้าที่อุทยาน เจ้าหน้าที่อุทยานหรือเจ้าหน้าที่ป่าไม้อันนี้ถือเป็น กำลังของรัฐที่อ่อนแอที่สุด เนื่องจากเจ้าหน้าที่อุทยานเขา มีหน้าที่ในการป้องกันดูแลรักษาป่า ถ้าพูดถึงเขารบไม่เก่ง เขารบไม่เก่งครับเขารบไม่เก่งก็จะเป็นลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้าง พนักงานราชการหรือเป็นข้าราชการนะฮะก็จะมี อาวุธยุทโธภัณฑ์ คนร้ายโผล่ไปสักห้าคน เอาข้าวหลามจี้มันก็ยอมหมดแล้วครับ ยอมจับมัด แล้วก็ขนอาวุธไปอันตรายที่สุดเลย นะครับเจ้าหน้าที่ อุทยานนี่จะโดนโจมตีง่าย นะครับ ลองมาก็ จะไปโจมตีอสตอนนี้อสก็แข็งแกร่ง แข็งแกร่งขึ้นนะครับ มันก็จะไม่กล้าไปบุกปล้น ข้าวหลามของอส ยิ่งทหารพรานนี่มันไม่เอาเลย <laughs> มันไม่ไปโจมตีทหารพรานแล้วครับไอ้ไอ้พวกนี้บ้าดีเดือดเดี๋ยวแม่นสู้ไตห่า ส่วนทหารหลัก เขาไม่โจมตีครับ โจมตีเข้าไปโจมตีก็ เสียชีวิตหมด นะครับ ตำรวจทหารเขาจะโจมตีที่หลังครับเขาจะไปโจมตี ป่าไม้ก่อนง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะ ตอนนี้ป่าไม้เขาก็ฝึกดีขึ้นนะป่าไม้อุทยานเขาเริ่มจะฝึกขึ้น เริ่มฝึกดีขึ้นนะฮะ แต่ว่าค่าตอบแทนมันน้อยไง ค่าตอบแทนน้อย บางทีไอ้เงินค่าตอบแทนรายเดือนเนี่ยห้าเดือนหกเดือนยังไม่ออกเลย เขาก็หนีกันหมดนะฮะ และเขามาอยู่เป็นทหารพราน อะไรเขายังมีค่าตอบแทนมีเบี้ยเลี้ยงมีค่าเสี่ยงภัยอะไรป่าไม้มันไม่มีอะไรกับเขาไง แต่ส่วนใหญ่ข้าวหลามที่ป่าไม้ใช้เนี่ยตอนนี้เขาแจก ข้าวหลามดีๆไปไง ลูกซองห้านัด automatic เลยของตุรกีอะไรไอ้ที่ป่าไม้มันซื้อหรืออุทยานซื้อก็ไม่รู้แถมมี เอส เค สามสิบสาม ด้วยผมไม่รู้ว่า คนร้ายได้อะไรไปบ้างนะฮะ ผมผมอย่างนี้ครับ ถ้าใจผมเองเลยนะ ผมอยากไปเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ไม่ใช่ ออกมาพูดเพ้อเจ้อนะ เป็นความตั้งใจจริงๆนะครับ แต่เขาไม่รับแล้วอายุหกสิบกว่าเขาไม่รับแล้ว คือผมไปเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเนี่ย ผมก็ได้ไปฝึกอาวุธยุทธวิธีให้กับน้องๆกับผู้ร่วมงาน สองแต่ผมไม่อยู่ที่อุทยานนะที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่เอานะ จะไปอยู่จุดเฝ้าระวังเลย จุดเฝ้าระวังเลย แล้วผมมีบำนาญผมเนี่ย ผมก็ให้น้องๆสร้างกระท่อมให้ผมเหมือนเนรมิตในฝันเลย หมื่นบาทนี่สวยแล้ว ใช้ไม้ไผ่ทำไม้แก่นล่อนอะไรที่มันเหลือๆทำ แล้วผมก็อยู่ หุงข้าวหาข้าวมีถังสองร้อยลิตรสักสองใบตั้งรองน้ำฝนไว้อาบ ไม่นั้นก็อาบน้ำห้วย แผงโซลาร์เซลล์สักอันหนึ่งปั๊มน้ำขึ้นมาดูดเข้าถังสองร้อยลิตร และอากาศมันหนาวตลอดปี และผมก็มีเพื่อน เหมือนกับผมมีรปภส่วนตัวคือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่เขา มีอาชีพประจำอยู่แล้ว สามคนสี่คน เป็นเพื่อนผีกัน มีอะไรเราก็ซื้อ ข้าวซื้อกับข้าวเลี้ยงเขา สิ่งที่ผมได้รับคือหนึ่งผมได้อากาศที่ดี ท่านมีเงินเป็นเท่าไหร่ก็ช่างท่านไม่มีสิทธิ์ไปซื้อที่ดินปลูกบ้านกลางป่าใหญ่ สอง ผมได้อาหารที่ดีคือมันกินน้อย กินมากตายง่ายกินน้อยตายช้า สามเวลาน้องเขาลาดตระเวน ผมก็ได้ลาดตระเวน ได้ออกกำลังซึ่งผมชอบไง ชอบป่าชอบ เป็นละพินไพวันกับเขาอย่างนั้น นะครับ แล้วมีเพื่อนร่วมงานนะครับเราก็เอาประสบการณ์ความรู้เรา ไปบอกในการจะเข้าจับกุมคนร้าย แม่มีความสุข มีความสุข มันก็มีปัญหา เขาก็ไม่อยากให้เราเข้าไปบางทีพวกพวกนี้ก็ พูดง่ายๆเขาปฏิญาณตนห้ามกินสัตว์ป่าแต่ไม่รู้มันแอบยิงสัตว์ป่ากินหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็ไม่อยากให้ใครไปรู้ไปเห็น เหมือนกับผมขึ้นไปที่น้ำเอ่อศรีสวัสดิ์เนี่ย เจ้าหน้าที่อุทยานไม่ยอมให้ผมเข้าไปอย่างเดียวเลย ผมก็ยืนยันว่าผมจะไปดักจับยาเสพติดผมต้องเข้าผมเป็นผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีผมเข้าพื้นที่ผมไม่ได้ได้ไง ปรากฏเข้าไปจริงๆโอ้โหไอ้เจ้าหน้าที่อุทยานมันกลับมันลงข่ายจับปลาแดงอ่ะ ปลาแดงต้นน้ำเขาห้ามจับปลาครับ ปลามันขึ้นไปเหนือน้ำเพื่อไปวางไข่ และกิโลตั้งเท่าไหร่มันจับเต็มลำเรือเลยมันถึงไม่อยากให้เราเข้าไปไง แต่ผมเข้าไปนี่ไม่นั่นนะผมเข้าใจสภาพปัญหาชีวิตของแต่ละคนดีนะฮะ คือผมชอบเที่ยวป่าแม้แต่ยังอยู่ในตำแหน่งเป็นผู้การน่ะน้าก็ไปนอนบ้านใครนะ ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรน่ะ
ลุงปังเหรอครับ
ลุงปังไปที่บ้านลุงปลั่งอะไป ไม่รู้จะกี่ครั้งครับบ้านลุงปลั่ง ลุงปลั่งแกอยู่ตัวคนเดียวแล้วผมก็อิจฉาลุงปลั่งนะ ไอเราไปแล้วก็มีเปผูกนอนไปแต่ลุงปังแกเนี่ย แกซื้อน้ำผึ้งป่ามาจากชาวป่าไงและขายลุงปังนี่ที่นอนแกหนาอย่างนี้เลยหกนิ้วเลยที่นอนห้าฟุตหกนิ้วเลย แล้ว ลุงปังมีผ้าห่มทั้งห้าผืนหกผืน ไอเรามีผ้าปันโจคุมผืนเดียวหนาวน่าดูเลย โอ้ยชีวิตลุงปลั่งมีความสุขเมียแกก็ไม่มี แกก็เอาอะไรขัดบ้านแกนี่ขาวเงาวับหมดเลยสะอาดบ้านลุงปลั่งนะผมไม่นอนบ้านลุงปลั่งประจำตอนนี้แกเสียชีวิตแล้ว อยู่ปากทางเข้าทุ่งใหญ่นเรศวรอย่างเงี้ย <coughs> เวลาผมไปเที่ยวป่าถ้าผมไม่ได้เข้าป่าใหญ่ผมเอารถยนต์ไปผมก็จะไปขอนอนบ้านที่อยู่ติดชายป่าเลย นะครับ คือข่าวที่เสือออกมาโผล่ที่หมู่บ้านไหนนะผมก็จะไปนอนที่หมู่บ้านนั้นแล้วไปขอปลูกผูกเปใต้ถุนบ้านเขาไม่ขึ้นไปนอนข้างบนนะ จะผูกเปนอนใต้ถุนบ้านเราก็ไปก่อกองไฟ แล้วมันตื่นเต้นดิเฮ้ยเสือแม่นจะเข้ามาหรือเปล่าว่าคืนนี้นะครับมีกองไฟ และเราก็นอนกันไม่หลับแล้วครับก็คุยกันไปอะไรไปมันก็มีความสุขดี ไอ้คนที่เราไปพักบ้านเขาก็ดีใจเพราะเรามีข้าวสารไปด้วย ไปถึงก็ให้ข้าวสารเขา นะครับไปถึงก็ให้ปลากระป๋องเขาให้มาม่าเขาให้ยารักษาโรคเขา นะครับก็รู้จักมักจีได้พวกไปอีก ชอบไปเที่ยวไปแพะอย่างเงี้ยครับ มันมีความสุขดี นะฮะ พี่ฉัตรชัยวิเศษสุรการ ที่ละพินไพวันเจอกันประจำครับหลังวังบูรพา นะฮะ ผมชอบครับ เจ็ดวันนี้จะนอนป่าสักสองวัน สิบเก้าพกติดรถขึ้นลำ ข้าวหลามทุกกระบอกท่านขึ้นลำไว้เลย ขึ้นลำไว้เลยนะครับ <coughs> การชักมาแล้วมาขึ้นลำและจี้ไปที่เขาเนี่ยพยายามฆ่าชัดเจนเลยนะ ทะเลไม่ชอบเลยครับ ทะเลไม่ชอบทะเลเลยครับ คือไปอาบน้ำทะเลแล้วมัน มันต้องมาอาบน้ำจืดอีกทีไง นะฮะ ไม่ค่อยชอบทะเลฮะ แต่ทะเลมันหาปลาง่ายดีนะหาปลาง่ายดี เอาท่านใครที่ยังไม่เคยเดินเที่ยวป่านะท่านเอาอย่างนี้ครับ เอาว่าท่านไปที่เขาใหญ่ก่อนแล้วเขาเรียกเส้นทางศึกษาธรรมชาติอะ แต่ท่านอย่าไปกันหลายคนนะ ท่านไปคนเดียว เดินคนเดียวครับไอ้เส้นมันไม่หลงแล้วครับเดินแล้วค่อยๆมอง เริ่มมองตั้งแต่ต้นไม้ต้นแรกเฮ้ยนี่มันต้นอะไรวะ เถาวัลย์ที่มันขึ้นเนี่ย เถาวัลย์ที่มันขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะขึ้นแล้วมันจะ พอมันแตกบะ ต้นขึ้นมาปุ๊บมันจะเริ่มพันไปหาแสงแดด แล้วมันจะไปทบ แสงแดดทบเพื่อจะขึ้นขั้นต่อไป ไอ้ตรงที่มันไปทบไปแหละตรงนั้นทิศตะวันออกเราก็ไปดู เอ้ยตรงไหนทิศตะวันออกว่าดูเถาวัลย์ มีเข็มทิศประกอบด้วยก็ได้มันตรงเปล่าวะตรงเราก็จะเริ่มประสบการณ์แล้วพอไปดูต้นต่อไปไปเจอเถาวัลย์ปุ๊บเฮ้ยมันไปพาดตรงนี้อีกแล้วตรงนี้ทิศตะวันออก อันนี้พรานป่าเขาจะดูอย่างนั้นดูทิศกันจากเถาวัลย์ด้วยอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วเราดูนี่ต้นอะไรวะนี่กิ่งอะไรวะนี่เม็ดอะไรวะ นี่รอยอะไรวะยิ่งไปเจอรอยสัตว์นะฮะนี่รอยอะไรเนี่ย นี่รอยเก้งรอยกวางใครที่ดูไม่เป็นนะ คุณก็มีตำรารอยเท้าสัตว์เนี่ยมาดู ดู ต้องดูกิ่งใหญ่หน่อยนะงูเหลือมมันอยู่ข้างบนเปล่างูหลามมันอยู่ข้างบนเปล่าเดี๋ยวมันทิ้งตัวมานะครับเสือดำอยู่หรือเปล่าเสือดาวอยู่หรือเปล่า มันก็จะตื่นเต้นครับ มันก็จะตื่นเต้นฮะ แล้วก็จะเพลินนะครับ แต่แต่ผมเนี่ย ผีนี่อย่าไปกลัว ท่านอย่าไปกลัวผีครับ ผมไม่เคยกลัวเลย ผีมานะ เราให้เกียรติเขาเคารพนับถือเขา ถ้าผีมาหลอกก็โอ้ยพอผีจ๋าอย่าหลอกเลย ลูกช้างมาเที่ยวขอหวยไปเลยหมดเรื่องนะครับ เสือไฟเจอครับเสือไฟเสือปลาเสือไฟตัวเล็กๆเสือไฟเคยเจอครับ เสือไฟเสือปลา ป่าแถวป่าจีนนะน่าเที่ยว นะครับป่าแถวป่าจีนป่าทั้งเหนือเหมือนกัน แถวแม่ฮ่องสอนตาก แม่สอดอุ้มผางกาญบุรีนี่คล้ายๆกันนะครับประจวบ ครับเราอย่าไปดูถูกเขาครับจะผีนางตะเคียนผีนางตานีจะเอาป่าอะไรยังไงนะครับ <coughs> จุดธูปขอหวยแม่นเลยหนีหมดผีอะนะครับ พวกที่ผีหลอกนี่คือพวกจิตอ่อน เสือสมิงไม่มีจริงนะผมว่านะเพราะว่า ผมก็ห้าสิบปีเหมือนกันนะ ห้าสิบปีไม่เห็นเจอเสือสมิงมีแต่เรื่องเล่านะครับมีแต่เรื่องเล่านะ หกร้อยในโตรผมไม่มีครับผมมีแค่ อ่าสี่หกหนึ่ง สี่หกหนึ่งนะครับสี่หกหนึ่งนี่ก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วที่ ที่นายทะเบียนอนุญาตให้ได้ไรเฟิลนะสี่หกหนึ่ง ไอ้ไอ้พวกนั้นปืนพวกข้าวหลามโบราณครับไอ้หกร้อยในโตร ส่วนใหญ่ไปเดินป่าไปนี่ก็จะไปเจอพวกแอบทำไม้เถื่อนอยู่เรื่อยเลยนะ แอบทำไม้เถื่อนนะ ไปก็จะไปแถวกำแพงเพชรเนี่ยก็เข้าไปเที่ยวบ่อยนะครับกำแพงเพชรกับตากอย่างเงี้ย คนธรรมดาใช้เอ็มวันกาแลนไม่ได้ครับเป็นของทางราชการนะครับ คนธรรมดาใช้ได้แค่ไรเฟิลสามสิบศูนย์หกนะใช้กระสุนขนาดเดียวกันนะฮะ <coughs> ตำรวจเขาจะฝึกไม่ให้กลัวผีครับ คือเขาเอาสมุดไปให้เซ็นชื่อในโลงศพอะ โลงเก็บโลงเก็บศพอะ เราอย่าไปมองว่าผีน่ากลัวสิถ้ามาก็เป็นเพื่อนเราก็ไหว้ผมนี่จะฉี่ในป่าเนี่ยผมก็ยกมือไหว้นะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกช้างขอเยี่ยวทีหนึ่ง นะครับจะไปอึไปฉี่อะไรก็ต้องขอญาติเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ใช่ผมกลัวคนมากกว่านะ กลัวสัตว์ ที่เข้าป่าเนี่ยจะเจอที่กันไม่ได้เลยคือลิ้นโอ้โห มันกัดกับเห็บครับเห็บลมเนี่ย เห็บลมเนี่ย ข้างหลังนี่เป็นผื่นเลยหมดเลยครับมามันกัดลิ้นนี่จะกัดหัว นะครับเห็บลม ไปโดนลิ้นกัดนี่จิตหลอนเลยนะ จิตหลอนกระทั่งทุกวันนี้ยังต้องมีหมวกไหมพรมเข้าไว้เนี่ยไปไหนก็ต้องมีตลอดครับเนี่ย พอลิ้นกัดมากก็คุมโผล่แต่ลูกตานะ ยุงไม่เป็นไรยุงมันยังตัวใหญ่ ลิ้นตัวเล็กนิดเดียว ไอ้ทากลูกในป่าเนี่ยปริง ปริง ในน้ำปริงอยู่ในน้ำ ทากทากเกาะไม่ตายครับมาเนี่ย ทากเกาะไม่ตาย นะครับมันจะเข้าไปตรงไหนอะไรยังไง ถ้าเกาะไม่ตาย ผมใช้ไอ้นั่นครับ ใช้น้ำมันน่ะ เมื่อก่อนใช้น้ำมันสโต๊กอะ น้ำมันมวยอะ น้ำมันมวยอะทา ทาตัวทาได้หมดคอเคออะไรเนี่ยนะครับทาขา ทากมันไม่เกาะเว้ย เมื่อก่อนก็ใช้ยาสูบกันยาสูบคั้นแล้วก็เอามาทารอบกางเกงแต่ตอนหลังไม่เอาครับ เราไม่ได้ไปล่าสัตว์ไม่กลัวสัตว์มันได้กินอยู่แล้ว กดน้ำมันมวยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วมั้งน้ำมันมวยอ่ะเหมือนน้ำมันสโต๊กอ่ะน้ำมัน
ยังมีอยู่ครับ
ยังมีอยู่ใช่ไหมน่ะ <coughs> ผมทาครับทาแข้งทาขาทากางเกงทาตัวเหมือนเรานวดกล้ามเนื้อพร้อมที่จะเดินด้วย ทากไม่เกาะครับ ทากไม่เกาะนะครับทากไม่เกาะแต่ถ้าไม่ทาเนี่ยโอ้โหมาหน้าแข้งผมเนี่ยมันล่อซะยี่สิบกว่าตัว ทาแล้วร้อนครับน้ำมันมวยทาแล้วร้อนร้อนครั้งแรกครับแล้วเหมือนเรานวดน่ะ แล้วมัน มันไม่เกาะฮะ มันไม่เกาะ ไอ้ ไอ้น้ำมันครูหมอทำเนี่ย ไปไหนว่าพิมพ์เสนหมอทำอะ
มีครับ
อยู่ที่ไหนเอามาหน่อยดิ เดี๋ยวนะมันค้างยังไงไม่รู้ช่องนี้อ๋อมาแล้วอ๋อมันติดอย่างนี้ ไม่ใช่ครับเสือดำแม่น้ำน้อยไม่ใช่เสือดำสุพรรณนะครับ ไม่ใช่ฮะ คือเสือดำสุพรรณเนี่ยนะ เสือดำสุพรรณเนี่ยมันมี
อันนี้แพ็คใหม่ครับแพ็กเกจใหม่
มันมีเสือ เสือฝ้าย เสือมเหสวนเสือใบและเสือดำ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เสือดำนี่ตายไปแล้วครับตายไปแล้วนะไอ้ ไอ้สจเราขวัญเนี่ย ที่มาหาเราเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวชื่อสจอะไรว่าเดี๋ยวลืมชื่อท่านสจลืมชื่อจริงไปเนี่ยเป็นหลานของกำนันผา ที่ฆ่าเสือดำ ที่ฆ่าเสือดำนะครับ ตายตั้งแต่ปีพศอะไรไม่รู้ปีเก้าศูนย์มั้ง เดี๋ยวนี้เขาก็ทำ อนุสาวรีย์ กำนันผาเขาไว้นะครับที่อำเภอเลาขวัญเนี่ยครับ ตอนนี้มันก็มีหลวงพ่อ องค์หนึ่ง นะครับ หลวงพ่อชื่อท่านหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้ ไปอุปโลกตัวท่านว่าเป็นเสือดำนะครับ แล้วก็ไปร่วมพิธีปลุกเสกพระกับเสือมเหสวนตัวจริงเสือใบตัวจริงแล้วคนก็เลยเชื่อนะครับ นะฮะ เออก็หลอกกันไปเรื่อยนะครับ ส่วนไอ้เสือดำแม่น้ำน้อยนี่ เป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ที่เขตเพชรบูรณ์ นะครับ สมัยอยู่เพชรบูรณ์เขาก็เรียกสหายดำ พอมาอยู่ที่แม่น้ำน้อย เขตอำเภอทองพระภูมิต่อไซโยก ก็อุปโลกตัวเองว่าเป็นเสือดำ จากสหายดำเนี่ยก็เป็นเสือดำนะครับ หลวงพ่อทวีศักดิ์ไปอ้างว่าเป็นเสือดำนะฮะ ถ้าเป็นตำรวจก็ต้องเป็นแบบร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งอ่ะ เด็ดขาดดีนะครับ จะกำจัดเสือฝ้ายยังไงก็ กำจัดจนได้นะครับ ร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณากรผมชื่นชม ท่านนะร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณากรนะครับ โคราชไปเที่ยวครับ โคราชไปเที่ยวไปเที่ยวประจำนะครับไปฝึกก็ไปฝึกโคราชครับไปฝึกไอ้ ไปฝึกผู้นำหน่วยก็ที่จอหอที่โคราชครับไปฝึกอยู่สี่เดือน ลูกชายคนโตก็ไปเป็นผู้กำกับที่โคราชอยู่สี่ปีห้าปีฮะ
ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม สวัสดีครับผม โอ วี พี ครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึงเครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
อ่าเครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่นแล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
อ่ามันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้ว ราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
วี ไอ พี เราจะติดให้ราคา หกพันแปดร้อย บาท
หกพันแปดร้อย บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหมฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
นะในบริเวณ
อ่าไม่เกินสองร้อยโล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกินสองร้อยโล
ไม่เกินสองร้อยโล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ โอ วี พี ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ